เดินทางมาเป็นกำลังใจนะครับ ของลูกของหลาน ให้กำลังใจทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ อส ชรบ อปพร สผ ทุกท่านทุกนาย มาดูแลคุณพี่น้อง ขอบคุณพ่อบ้านสะพานเมือง คุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่ คุณพ่อผู้ซอยทุกหมู่ ท่านนายก ท่านรองนายกนะครับ รวมไปถึงคณะกรรมการไวยาวัจกรนะครับ สตรีแม่บ้าน อสม คุณแม่ครัวครอบครัวทุกท่านเด้อ พร้อมทั้งน้อมนมัสการพระเดชคุณท่านหลวงพ่อ พระครูพระอาจารย์ผู้สืบพระศาสนา วัดวาอาราม งานเฉลิมฉลองอุโบสถ ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ บ้านคำเมยของมื้อนี้เป็นมื้อตัดหวายฝังลูกนิมิตนะครับ พี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อครับเด้อ ได้กุศลอันยิ่งใหญ่ เฮ็ดบุญแล้วให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮ็ดบุญแล้วบ่อึดบ่อยาก บ่ทุกข์บ่ยาก บ่ขัดสนจนใจต่อไปเด้อ ให้เป็นมหาเศรษฐี มั่งมีเงินล้าน ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน โอกาสหน้ามีการมีงาน ให้ลูกหลานมีวาสนา ได้มาสมโภชได้บุญได้ทานพี่น้องต่อไปเด้อครับเด้อ ขอฝากชื่อรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ไว้ในอ้อมใจพี่น้องนะครับ กับทีมงานคนรุ่นใหม่ รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ครับ ลำลาวาจาพี่น้อง มื้อนี้ไปอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ โชคดีทุกท่าน ร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ
จบไปแล้วครับ หมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ แสดงที่วัดคำเมย ตำบลดูน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็สว่างครับพี่น้องครับ ซอดแจ้งครับ ขณะนี้กับเวลาเท่าใด เดี๋ยวผมเบิ่งกัน เวลา 6 โมง 13 นาทีนะครับพี่น้องครับ เล่นถึง 6 โมง 13 นาทีครับพี่น้องครับ รัตนศิลป์นะครับ วัดคำเมย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ